หวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคนนะคะมื้อนี้นะคะ ได้ยินข่าวว่าอันยายเล่าฝันนะคะยายในชุมชนของอันบ้านน้องหะนะคะเล่าฝันนะแล้วก็เล่าได้มาแล้ว4งวด เราบอกว่าเราบ่ได้ฝันเองดอกแต่ลูกสาวฝันมื้อนี้ค่อยสิจับดากแล้วไว้แล้วก็ <laughs> ซอยถามเล่าว่าจังไดเราคือได้หลายงวดแท้นะคะ แต่ว่าบ่ได้มาติดตามความฝันยังบ่ทันได้ติดตามนะคะก็จะมีคลิปนี้นะคะ ออกก่อน วัน บ่แม่นออกก่อนเพิ่นได้หวยนั่นก่อนวันที่16อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ากะมื้อนี้นะคะกะมาพ้อเพิ่นพอดี แต่ว่า มามันบ่ค่อยเจอกันนะคะ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสิมาถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือเพิ่นคือได้หลายงวดแท้นะคะเดี๋ยวงวดหน้าถ้าเกิดว่างวดนี้มันเข้างวดหน้าเดี๋ยวแอดสิตามให้เนาะสวัสดีค่ะยายไปไสนี่สิไปไส
โอ้ย มาแต่เอาน้ำให้งัวก็เลยเห็นหมู่เพิ่นหลายๆก็เพิ่นเอิ้นก็เลยแวะเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นถามเลขถามหยังก็เลขนั่นบ่ได้เองดอก ลูกสาวเพิ่นอยู่เมืองนอก
เอาเดี๋ยวสักครู่ยายซื้อว่าหยัง เฮ้ยงามจน
ชื่
<laughs> ซื้อยายหยัง
อดวงจ้า
ซื้อยายดวน แต่ว่าความฝันบ่ได้ฝันเองแม่นบ่
จ้า ค่ะบ่ได้ฝันเอง ลูกสาวเพิ่นเป็นคนผัน
อ้าวยายเว้าเลยตั้งแต่งวดแรกเลยยายมันมีความเป็นมาจังไดสำหรับอันหวยลูกสาวที่อยู่เมืองนอกพุ่นน่ะ
ค่ะ โอ้ยสิให้เว้ามาตั้งแต่เริ่มแรกมาจั่งใดน้อมันก็หลายงวดหลายหยังมาเนาะ
งวด เอออ่ะไอ้ยายได้4 งวดแล้ว
สิมาเอา ค่ะ มันก็ได้มา4งวดแล้วงวด
งวดล่าสุดที่แล้วล่ะคะ
ค่ะงวดล่าสุดที่แล้วนั่นก็ได้ ก็เลยว่ามีแต่เป็นเลขแปะเอา
อือหือ อืม
มางวดนี้เพิ่นก็ผันมีผู้หญิงมาหาเพิ่นอีก
งวดนี้บ่
เพิ่นว่าจ้ามา
ณตอนนี้เดี๋ยวก่อนเด้อยายณตอนนี้เฮาเว้ากันณเวลาเท่าใดก็ยายตอนนี้เวลาเท่าใดเดี๋ยวเพิ่นสิว่าหวยออกแล้วอ๋อบ่าย 2พอดีนะคะอันนี้บ่าย 2พอดีเดี๋ยว
ลูก
ให้เพิ่นเว้าต่อไปให้เพิ่นยาวจบเลยแอดสิบ่อันนั้นเพิ่นเลยเว้าจนจบเลยเด้อยายเด้อเอา
เลขออกผ่านไปได้3-4มื้อพอดีลูกสาวเพิ่นผันเห็นผู้หญิงมาหาเพิ่น เพิ่นว่ามาเที่ยวนี้บ่มีหยังมาให้ดอกเด้อเพิ่นว่าคันอยากได้ก็ไปเอาในต้นไม้เพิ่นว่า
อื
ในความผันของลูกสาวนั่นก็ย่างไปหาต้นไม้ก็บ่มีอิหยังแนมไปแนมมาผัดไปเห็นเหรียญหนึ่งติดอยู่ในต้นไม้เหรียญเก่าๆเพิ่นก็ไป
ม อยู่เทิงต้นไม้เลยบ่ยาย
จ้าอยู่เทิงต้นไม้ก็บ่สูงปานใดก็พอเดมือถึง เพิ่นก็ไปแกะเหรียญนั่นแกะจั่งใดมันก็บ่ออก
อืม
มันก็แกะจนว่าโดนก็บ่ออกเพิ่นก็เลยอธิษฐานว่าถ้าแม่นของสิ่งนี้สิเป็นของเพิ่นก็ให้หล่นลงมาหาเพิ่นลูกสาวเพิ่นว่า
อืมบ่
บ่แต่เว้าจบเหรียญนั่นเก่าๆนั่นก็เลยหล่นลงมาก็บ่มีหยังก็ปิ้นหาอิหยังก็บ่เห็นผัดไปเห็นแต่พ.ศ.
อ๋อ
อยู่ในเหรียญพระนั่นเหรียญก็เหรียญเก่าๆไปเห็นเลขพ.ศ.
ค่ะ
พ.ศ. 2556
2556ใช่ไหม
จ้า
โอ้ยเสียดายเด้ยายมันบ่าย 2แล้วมันซื้อบ่ทันแล้วเด้ น่ะสิเหลือก็เหลืออยู่ในเว็บพุ่นเด้ยาย เอ้าจังใดก็มาลุ้นกันเนาะ2556นี่ยายพอซื้อแล้วยายฝันดีบ่
พอซื้อไว้แล้วก็หยังก็พึ่งตั้งแต่ซื้อเนาะก็
ค่ะ
แต่ยายนั่นคนบ่ผันเลขผันได้ก็จำบ่ได้มันบ่แม่นยายผันเองเพราะมันเป็นลูกสาวผัน
อ๋อ อืม
ลูกสาวเพิ่นก็ผันมาได้4งวด ก็ลองซื้อในลูกสาวเบิ่งก็ถูกมาติดต่อกันมา4 งวดจ้า
สี่งวดเลยแต่ว่างวดนี้งวดที่ห้า
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าก็บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่จ้า
หนูมาพ้อตอนบ่ายสอง หนูสิไปซื้อไสล่ะบัดนี้ <laughs> ซื้อในเว็บบ่
<laughs> บ่รู้แหล้วว่าสิไปซื้อไส
อ๋อเออถ้าซื้อนี่ยายสิซื้อตัวใด2256แม่นบ่
<chuckles> แต่ว่ายายก็ซื้อไว้แล้วก็ซื้อ556แล้วก็
อืม
552
552 556
จ้าก็ซื้อหมุนไป5665
อืม
5225แค่นี้
เนาะ
ซื้อไว้
งวดที่แล้วยายก็ซื้อบ่หลายตัวเนาะก็แค่สองตัวได้ยินนะ
งวดที่แล้วนั่นก็ พอดีอันนั้นลูกสาวนั่นเพิ่นผันก็เลยมาให้แปลก็มีเอาคนในบ้านมาแปลให้เขาก็แปลให้630กับ530ก็เลยซื้อแต่530 3003 3553ก็เลยได้70บาทงวดที่แล้ว
โอ้ยบ้านนอกเฮาได้70บาทบ่ธรรมดาเด้อค่ะทุกคน
แต่ว่าก็ถูกมาได้4งวดซ้อนก็มีแต่เลขลูกสาว
สี่งวดซ้อน ลูกสาวนี่คือลูกสาวไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
จ้าอยู่ประเทศจีนจ้า
แม่นบ่แล้ว อ๋อประเทศจีน
ลูกสาวเพิ่งแต่ไป ยังบ่ทันได้ถึงเดือน
อื
ตั้งแต่มื้อเพิ่นไปมื้อวันที่28กุมภาก็ได้เลขมาตลอดตั้งแต่งวดเพิ่นที่เพิ่นไป
ม แม่นบ่ อืมเพิ่นถือว่าเพิ่นให้โชคเลยเนาะ
จ้ะ มีแต่เพิ่นผัน
หมานจนว่า
จ้า
อุ้ยทั้งหมานได้เงินต่างประเทศพร้อมทั้งหมานได้เงินหวยพร้อมเราอีหลาเพิ่นบ่ได้ซื้อเลขบ่ยายเพิ่นถูกบ่
อันนี้ลูกสาวมันเป็นคนบ่ซื้อเลขก็สิมาเว้าแต่ความผันให้แม่ฟังอยู่บ้านแม่ก็คนแปลเลขบ่เป็นก็ต้องไปให้ชาวบ้านเพิ่นแปลให้เพิ่นก็แปลให้ถูกมาตลอด
อืม อืม อืมเอาจั่งซี้ไหนๆงวดนี่ถ้ามันบ่ทันซื้ออีหลีเนาะอีตัวที่อันอีหลานิดเพิ่นฝันเนาะ
จ้า
เฮาก็สิตามต่อในงวด วันที่1เมษา เดี๋ยวสิรอว่าอันน้องนิดเพิ่นสิโทรมาบอกบ่ถ้าเกิดเพิ่นโทรมาบอกยายสัญญาเด้อว่ายายสิบอก FC ยายได้บอกคลิปนี้แล้ว <laughs> ยายก็ เนาะยายเอาบ่เอาจังซั่นบ่เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคลิปต่อไปก็คงภาวนาให้มันออกให้มันออกนี่ล่ะ อันงวดนี่ล่ะ2256นี่ล่ะแล้วก็ เราคลิปต่อไปเดี๋ยวก็สิได้มาติดตามยายอีกเทื่อนึงยายด่วนนะคะเราบ่ได้ฝันค่ะแต่ว่าลูกเราอยู่ต่างประเทศฝันนะคะเห็นเหรียญเก่าๆเนาะยาย
จ้า
เลขหยังทวนอีกเทื่อเนี่ย
หมาย อันนี้พ.ศ. มันพ.ศ. 2556
2556 แม่นบ่โอเคได้ยินตามนี้นะคะ
จ้า
confirm นะคะงวดนี้ถ้าออกมานี่ยายดวนได้บ่น้อยได้นี่แม่นบ่ยายเพราะว่ามันมา4งวดแล้วเด้
จ้า
โอเคก็ขอให้มันหมาน
แต่ ออกมางวดก็ซื้อไว้อยู่แล้วโตละเป็นร้อยพุ่นล่ะ
บุย <laughs> <laughs> งวดหน้าขอนำแหน่เด้อยายถ้ามันเข้าอีหลีนะยายเนาะ
จ้า
เอาโอเค
บ้านนอกเราบ่เคยซื้อเลขเนาะ
มันบ่เคยซื้อเลขอันงวดนี้งวดที่5เอาสิเข้าบ่ก็ลองๆมาลุ้นกันเบิ่งนะคะ หากงวดนี้เข้าแอดสัญญานะคะ เพิ่นบ่ให้แอดก็สิไปเฝ้าหัวกันไดเพิ่นไว้พุ่นละ <laughs> เอาโอเคสำหรับหวยแม่นในถิ่นเกิดนะคะ มื้อนี้บ่มีอีหยังหลายค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายอีหลีค่ะชั่วโมงสุดท้ายอีหลีนะคะ มื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณยายดวนนะคะ ที่ให้ความฝันที่ลูกส่งมาให้จากต่างประเทศนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะยายดวนค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ ขอให้โชคๆมั่นๆเด้อ
<laughs> ทันบ่ล่ะยาย
ตัวนี้ก็บ่รู้แหล้วเนาะ
<laughs>